สวัสดีครับ มาต่อกันในส่วนที่ 2 นะครับ ทีนี้ตามที่เราเคยบอกไปบทนี้เราก็จะพูดถึงกลยุทธ์ของตัว สินค้าหลักๆนะครับ ทีนี้ในที่นี้เราก็มีทั้งหมด 5 อันนะครับ เวลาเรา สมมุติว่านักศึกษาอยากเอาไปปรับใช้นะครับ หรือว่าใช้เขียนตอบในเคสในข้อสอบอย่างเงี้ย เราก็ลองดูว่าใน 5 อันเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะดึงอันไหนไปใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ทั้งหมด 5 อัน แต่ว่าเลือกใช้ตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ตัวสินค้ากลุ่มลูกค้า แล้วก็ positioning จุดยืนของสินค้าเรานะครับ อันที่ 1 เราเรียกว่าคุณสมบัติของสินค้า attribute เนาะถ้าใครจำได้มาเข้าเรียนคลาสแรกกับผมเนี่ยนะครับ ที่ผมพูดเรื่องเปรียบเทียบระหว่างอะไรครับ ระหว่างหน้ากากอนามัย ระหว่างหน้ากากอนามัยที่ใช้ในห้องผ่าตัดกับหน้ากากอนามัยแบบผ้านะครับ เพราะมันเปรียบเทียบแบบที่ 1 แบบที่ 2 มีคุณสมบัติยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณสมบัติ เช่น หน้ากากอนามัยแบบปกติที่เราใช้ในห้องผ่าตัดที่ทุกวันนี้เราใช้เป็นแบบทางการแพทย์นะครับ ก็มีคุณสมบัติสามารถที่จะกรองไวรัสได้นะครับ กันเชื้อโรค กันละอองน้ำนะครับ อะไรต่างๆ นี่ก็เป็นคุณสมบัติหลักของสินค้าประเภทนี้นะครับ ขณะเดียวกัน คุณสมบัติหลักของหน้ากากผ้าก็คืออะไรครับ 1 สะดวกสบายนะครับ ซักซ้ำได้นะครับ สามารถใส่แผ่นไส้กรอง เปลี่ยนแผ่นไส้กรองได้ นี่ก็คือคุณสมบัติ แต่จะเห็นว่าแต่ละ Product มีข้อดีข้อเสียของตัวเองนะครับ เลยเกิดใน Product หนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า Uniqlo Airism ซึ่ง ตอบสนองความต้องการแล้วก็ลดทอนข้อเสียของทั้งสอง แบบก่อนหน้าได้ Product Attribute ของตัว หน้ากาก Uniqlo Airism ก็คือ 1 มีความเบาสบายสามารถกันเชื้อโรคได้แล้วก็ซักซ้ำได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ นี่คือกรณีที่เราเอาเน้นในเรื่องของคุณสมบัติหลักเป็นสำคัญนะครับ เพราะว่าข้อดีของหน้ากาก Uniqlo Airism เนี่ย แตกต่างจากทั้ง 2 อันก็คือว่า มันเป็นหน้ากากผ้าโอเค อันที่ 2 ไม่ต้องใส่ไส้กรองนะครับ แล้วก็ 3 สามารถ กันไวรัสได้ แล้วก็ 4 สามารถที่จะซักซ้ำใช้ซ้ำได้นะครับ นั่นก็เป็น attribute ของ Uniqlo Airism จะเห็นว่า attribute ของ Uniqlo Airism เนี่ย มีข้อได้เปรียบดีกว่าทั้ง 2 หน้ากากอนามัยทั้ง 2 แบบก่อนหน้าที่ผมได้พูดไปนะครับ นั่นคือเป็นจุดเด่นที่ทำไมว่าผมต้องซื้อหน้ากาก Uniqlo Airism ก็เหมือนกันว่าทำไมลูกค้าต้องยอมเสียเงินเพื่อซื้อหน้ากาก Uniqlo Airism ไม่ใช่หน้ากากอนามัยแบบปกติ แล้วก็หน้ากากผ้าทั่วไปนะครับ 2 กรณีที่สินค้าเราอาจจะดีแล้วนะครับ อาจจะมีการใช้ตราสินค้าเราร่วมด้วยนะครับ Branding ก็คือตราสินค้าหรือยี่ห้อเนี่ยคืออะไรก่อนนะครับ โดยตามความหมายเนี่ยก็เรียกว่าตราสินค้าคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าสามารถแยก สินค้าออกจากคู่แข่งได้นะครับทำให้รู้ว่าเฮ้ยเรากำลังซื้อสินค้ายี่ห้อนี้อยู่นะสินค้ายี่ห้อนี้ไงที่หน้ากากมันสามารถซักซ้ำได้ใช้ซ้ำได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับคือความบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนความแตกต่างของสินค้าและบริการก่อนหน้านะครับ 3. Packaging เราอาจจะมีดีด้านหีบห่อในกรณีที่สินค้าเราคุณสมบัติการใช้งานของเรา branding ของเราเนี่ยประเภทสินค้าเราเป็นสินค้าสะดวกซื้อนะครับหมายความว่าสมมติผมขายน้ำดื่มเนี่ยนะครับคุณสมบัติของน้ำอ่ะน้ำมันก็คือน้ำอ่ะนึกออกไหมฮะ branding ก็คือคุณจะยี่ห้ออะไรมันก็คือน้ำเปล่าแต่ว่า เราจะทำยังไงให้ลูกค้าสามารถแยกออกว่าอันนี้คือยี่ห้อของเราหนึ่งในวิธีนะครับที่ทำให้ลูกค้าแยกออกก็คือ packaging อาจจะดีไซน์แพ็กเกจใหม่หรือว่าใส่ลวดลายลงไปทำให้ลูกค้าจำได้ว่าเฮ้ยขวดทรงแบบนี้นะครับมี packaging แบบนี้นี่คือยี่ห้อของเราเช่นน้ำแร่เพียวล่าใช่ไหมผมเดินเข้าเซเว่นเนี่ยถ้าเราพูดถึงสินค้าสะดวกซื้อเนี่ยคุณสมบัติการใช้งานกับ branding เนี่ยอาจจะ ทำให้ลูกค้าแยกไม่ค่อยออกหรอกเพราะในมุมลูกค้าก็คือน้ำเปล่าก็คือน้ำอะแต่จะได้รู้ไงว่านี่ผมจะซื้อยี่ห้อนี้ไม่ซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งเช่นผมชอบกินเพียวล่าอย่างเงี้ยผมเดินเข้าไปปุ๊บเห็นแต่ไกลว่าคือเพียวล่าเพราะว่าเขามีเป็นขวดยี่ห้อเดียวที่ทำลายดอกไม้ หรือว่าผมชอบกิน Sparkle เพราะว่าเป็นยี่ห้อเดียวที่มีการออกแบบขวดที่มันเป็นเหมือนทรงเขาเรียกว่าทรงเหลี่ยมๆใช่ไหมครับมีการดีไซน์ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน หรือว่าผมจะกินน้ำยันฮีใช่ไหมก็ขวดรู้เป็นเอกลักษณ์เลยว่าเป็นขวดที่มีหูหิ้วสีเหลืองนี่คือยันฮีแน่นอนนั่นคือเอกลักษณ์ สิ่งที่เราทำให้สินค้ามันมีความโดดเด่นแตกต่างแล้วก็จดจำได้ง่ายนะครับก็เป็น packaging ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับหรือว่า label คือป้ายฉลากก็คือไอ้ตัวที่ฉลากติดอะ ทุกวันนี้ที่เห็นชัดถ้าเป็นน้ำดื่มเหมือนกันเนี่ยก็ไอ้พวกน้ำวิตามินเห็นไหมน้ำวิตามินวิตามินไม่ว่าจะเป็นของยันฮีของยี่ห้อต่างๆที่ติดฉลากเลยน้ำขวดนี้ วิตามิน B ประกอบไปด้วยคุณสมบัติ5อย่าง เขาไปเอาเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยมาใช้ร่วมกับในเรื่องของ label หรือว่าในกรณีของยันฮีเนี่ยจะเห็นว่าตัว Product 1ชิ้นเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์ร่วมกันในเรื่องของ branding คือตัวตราสินค้าลูกค้าเห็นปุ๊บรู้อยู่แล้วว่ายันฮีเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของเสริมความงามความสวยความงามความใส่ใจสุขภาพ แล้วก็เอาคุณสมบัติของน้ำเนี่ยใส่เข้าไปในฉลากหน้าขวดของยันฮีด้วยว่ากินขวดนี้เข้าไปคุณได้ประโยชน์อะไรบ้าง 3-5 อย่างเห็นไหมนี่คือเขาใช้ร่วมกันเลยทั้งหมดนะครับแล้วก็มันมีในส่วนของบริการหลังการขายอันนี้ก็คือแล้วแต่ Product เนาะถ้าเป็น Product อุปโภคบริโภคส่วนมากเนี่ยซื้อมาใช้แล้วจบไปไม่ค่อยมีแต่ถ้าเป็นสินค้า IT เนี่ยกลยุทธ์ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าบางทีคอมพิวเตอร์เนาะลูกค้าเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแยกคือลูกค้าบางคนอย่างผมเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญจะไปรู้ว่าคอม1เครื่อง ต้องดูตรงไหนอะไรดีที่สุดอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะดูง่ายๆ เรื่องของดีไซน์การออกแบบ packaging นั่นนู่นนี่ใช่ไหมแล้วเราอาจจะไปดูว่าเฮ้ยผมเดินเข้าไปผมอาจจะดูอย่างเดียวเลยก็ได้ว่าเฮ้ยอะไรคือบริการหลังการขายที่เราคิดว่ามัน work มันดีที่สุดเราก็อาจจะเลือกอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเค ทีนี้คุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์แล้วกันนะครับ คุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์ก็คือในเรื่องของ อย่างที่บอกไปก็อาจเป็นประกอบไปด้วยหลายส่วน ไม่ได้เป็นคุณภาพของตัวสินค้าลักษณะการใช้งานการออกแบบนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามองว่า วันหนึ่งถ้าเราจบไปถ้าเราไม่ได้เป็นมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ว่าวันหนึ่งจบไปเราอาจจะเป็น คนที่อยู่ในทีมของ Marketing เนี่ยเราก็ต้องมองให้ออกว่าเฮ้ยส่วนไหนที่เราขาดเหลือนะครับ บางทีเนี่ยจะเห็นว่าบริษัทหลายอันเนี่ยเขาทำธุรกิจในต่างประเทศ แต่ว่าเขามาเปิดธุรกิจสาขาในประเทศไทย บางทีเขาก็อยากได้ไอเดียว่าเฮ้ยเขาควรเพิ่มเติมส่วนไหนทำให้สินค้าของเขามันดูมีความน่าสนใจเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันเนาะ โอเค ต่อไปก็เป็นเรื่องของ branding ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้า <coughs> นะครับ Packaging นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างเห็นไหม Packaging บางทีเนี่ยก็บ่งบอก เราสามารถใช้แพ็กเกจในการบ่งบอกความเป็นตัวตน ได้เหมือนกันนะครับ เช่นสีใน Packaging เนี่ยอาจจะเป็นตัวบ่งบอกถึงตรายี่ห้อสินค้าได้นะครับ อย่าง Hermes เนี่ยสีประจำของแบรนด์นี้ก็คือสีส้มนะครับ เราเอาสีที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมาใส่ใน Packaging ก็คือใส่เข้าไปที่กล่องเลย ถ้าคนที่เล่นกระเป๋าจะรู้เลยว่าถ้าเห็นกล่องส้มเนี่ยโอ้โหมาแล้ว Hermes ในกล่องนี้ต้องไม่ต่ำกว่าหลักแสนแน่นอน ยิ่งกล่องใหญ่ก็มีไปหลักล้านแน่นอนนะครับ บางคนเขาก็จะแซวกันขอของขวัญเป็นกล่องส้มนะวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นตัวอย่างเป็นต้นนะครับ นี่ก็จะมีหลายแบรนด์ที่นอกจากว่าใช้บ่งบอกความเป็นตัวตนแล้ว ยังใช้ในการดึงดูดเพื่อเตะตาอีกนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรามีการดีไซน์ออกแบบให้มันมีความ น่าสนใจเห็นไหมอย่างขวดอันเนี้ยครับน้ำกล้วยใช่ไหมก็ยังแบบทำให้เหมือนเราปอกเปลือกพีลเปลือกส้มออกมาอย่างเงี้ยนะครับ โอเคก็มีหลายตัวอย่างนะครับ ทีนี้ Label ก็คือฉลากที่ ยี่ห้อที่ใช้แล้วเราเห็นได้ชัด ผมเชื่อว่าใช้กลยุทธ์ในตัวสินค้าเรื่องของฉลากก็จะเป็นยี่ห้อโค้กถูกไหม ก็คือใช้มันจริงๆก็มาหลายปีแล้วแหละเขาก็จะปริ้น ชื่อที่คนมีชื่อของคนไว้ ในกระป๋องเลยหรือแม้กระทั่งว่าบางทีเนี่ย จะมีอีเวนต์กิจกรรมให้เราสามารถเข้าไปพิมพ์ชื่อของตัวเอง ในออนไลน์ได้เลยบางทีกลัวเราน้อยใจนะมีแต่ชื่อของคนอื่นไม่มีชื่อเราอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกับลูกค้าโดยการเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปใส่ชื่อในระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็จะมีอีกหลายส่วนนะครับ บริการหลังการขายนะครับ ส่วนของ สายผลิตภัณฑ์เนาะโอเค ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็อยู่ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวในส่วนของบทนี้ผมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมกัน ไว้เจอในส่วนของบทหน้านะครับ ขอบคุณครับ